แต่ว่าข่าวแรกในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดภูเก็ตก่อนเลยครับก่อนที่จะไปติดตามสถานการณ์น้ำกันนะครับทางด้านของธนาคารกสิกรไทยครับได้มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับโดยได้มีการเปิดที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้สำหรับนักท่องเที่ยวนั่นเองครับ บรรยากาศนะครับเมื่อวานนี้ที่บริเวณลานซอยบางลาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนายบุญเติมจิรพัฒน์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกสิกรไทยพร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองและคณะครับได้ร่วมกันเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศหรือว่า FX EV Car ครับที่จังหวัดภูเก็ตเป็นการขยายพื้นที่ให้บริการนะครับมายังเมืองท่องเที่ยวหลังที่ได้มีการเปิดตัวไปแล้วที่กรุงเทพมหานครและก็พัทยาครับซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีครับโดยจะจอดบริการนะครับอำนวยความสะดวกให้สำหรับนักท่องเที่ยวในตามจุดต่างๆตามแหล่งท่องเที่ยวหลักของภูเก็ตครับไม่ว่าจะเป็นห้างจังซีลอนหาดกะตะหาดป่าตองและก็ภูเก็ตทาวน์ครับพร้อมที่จะขับเคลื่อน Go Green Together ไปด้วยกันนะครับในปี 2567 ได้มีการขยายนะครับให้บริการไปยังจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเชียงใหม่เพื่อที่จะขยายให้ครอบคลุมแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศนั่นเองครับสำหรับรถคันดังกล่าวครับคุณผู้ชมเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% สะดวกปลอดภัยลดมลภาวะทางอากาศและใช้แบตเตอรี่ที่ใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับสูงสุดถึง 10 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ